ความอิจฉานี่เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจมาก ความเห็นแก่ตัวที่เราเอาเปรียบเพื่อนเนี่ยเป็นสิ่งอะไรที่แบบ น่าขยะแขยง เราจะไปคิดว่าเราแบบโอ้โหโชคดีเราได้เยอะกว่าเพื่อนโชคดีแบบเพื่อนรู้ไม่ทันเรา เราเอาเปรียบเขา อันนั้นเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจนะครับ เป็นสิ่งที่น่าขยะแขยง ยิ่งถ้าเราไปอิจฉาเพื่อน เวลาเห็นเพื่อนได้ดีเห็นเพื่อนแบบสำเร็จแสดงอาการแบบไม่พออกพอใจพูดก็ดีหรือว่าแสดงการแบบ อะไรต่างๆก็ดีเนี่ย ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่แบบโอ้ย เมื่อเราเห็นนางอิจฉาเมื่อเราเห็นตัวอิจฉาตัวโกง เห็นแล้วมันน่ารังเกียจเห็นแล้วมันน่าขยะแขยง ถ้าสิ่งเหล่านั้นมันอยู่กับตัวเราเนี่ย เราอยู่กับเพื่อนเนี่ย ความอิจฉาก็ดีความน้อยใจก็ดี การเอาเปรียบก็ดีความเห็นแก่ตัวก็ดี อย่าให้สิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นในตัวเราในจิตใจเราเพราะมันเป็นสิ่งที่จะทำลายมิตรภาพในความเป็นเพื่อน